สวัสดีค่ะจากร้าน BQ จำกัดนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะของทางร้านนะคะ เป็นรุ่น SPEC 1000PLUS นะคะ ตัวนี้ความต่างก็คือ มีหน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวเครื่องนะคะเป็นเคสเหล็ก ก็คือมีในเรื่องของช่องระบายความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนด้านหลัง ก็คือจะมีช่องผ่านแบตเตอรี่ 3 ช่อง ไฟตรง 1 ช่องนะคะ ระบบตัดไฟเป็นแบบเบรกเกอร์ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็คือมีป้องกันจาก ตัวนี้นะคะ ถ้าคนไหนกำลังมองหาใช้กับเล่นเกม เป็นเกมที่ใช้งานไม่หนักมาก แนะนำเลยนะคะ เป็นรุ่น 1000VA 400 Watt ค่ะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ ตัวนี้สามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านเว็บ Lazada หรือว่าเว็บ Shopee ได้ โดยชื่อร้านก็คือเป็น BQ Company สวัสดีค่ะ